เรื่องต่อมาครับพรรคก็ได้มีการประชุมถึงเรื่อง สถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะ กรณีม็อบสวนยาง ของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชและขณะนี้ขณะนี้ก็มีการขยาย มาหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของ จังหวัดชุมพรเนี่ย รวมถึงในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการจะมีการ รวมกลุ่มของพี่น้องประชาชนซึ่งวันนี้ทาง สมาชิกก็ได้ นำ มติครม.นะครับที่เขามี การที่จะมีการดูแลของเกษตรกรโดยตรงโดยเฉพาะวันนี้ทางตัวแทนของรัฐบาลเองที่เป็นสมาชิกพรรคนะครับก็ได้นำมติครม.ที่เห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายยางแห่งชาตินะครับหรือกนย.เนี่ยเสนอเพื่อแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรในระยะเร่งด่วนที่ประชุมได้อนุมัติงบกลางเนี่ยกรณีฉุกเฉินวงเงินถึง ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเพื่อเป็นค่าปัจจัยการผลิตเป็นเงินทุนโอนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือหรือธกสได้โดยตรงให้แก่เกษตรกรโดย เน้นที่เกษตรกรนะครับผู้ปลูกยางที่มีพื้นที่สวนยางตั้งแต่สิบไร่ลงมาได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิต หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ ซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนเกษตรกรซึ่งได้ข้อมูลนะครับ จาก สมาชิกพรรครวมทั้งตัวแทนรัฐบาลว่ามีการกรีดยางแล้วประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น ราย หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมด เก้าแสน เก้าหมื่น รายของผู้ปลูกยางทั่วประเทศนะครับ คือเรียกว่าเกษตรกร วันนี้ทางครม.เองก็มีความจริงใจในการที่จะแก้ปัญหา ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ โดยเฉพาะได้มีการพิจารณาโดยเฉพาะการ อนุมัติงบกลางฉุกเฉินเนี่ย ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่เป็นลักษณะที่มีการกล่าวหาว่ามีการเลือกปฏิบัตินะครับซึ่ง ทางที่ประชุมเองก็มีความกังวลโดยเฉพาะมีการสะท้อนจากสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ในฝั่ง พื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับหลายจังหวัดรวมถึงพื้นที่ ฝั่งภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ เฉียงเหนือนะครับที่เขาระบุว่าวันนี้ กลุ่มม็อบหรือผู้ชุมนุมชาวสวนยางเนี่ย มีการปิดถนนส่งผลกระทบต่อเกษตรกรที่ปลูกพืชผักผลไม้ที่จะมีการส่งไปในพื้นที่ภาคใต้ นะครับไม่ว่าจะไปพื้นที่ที่ผ่านไปจังหวัดนครศรีธรรมราชจะลงไปพื้นที่ภาคใต้รวมถึงเส้นทางที่มีการปิดปิดรถ ปิดเส้นทางคมนาคมรถยนต์และก็ที่สำคัญปิดเส้นทางรถไฟขณะนี้ทำให้พืชผล ผักผลไม้ที่จะส่งไปที่เกษตรกรจะส่งไปเนี่ยเสียหายและส่งไปได้น้อย ก็กระทบก็อยากให้รัฐบาลมีการแก้ไขนะครับ รวมถึงสถานการณ์ที่วันนี้ประชาชนที่เขาสะท้อนมาจากสสหลายพื้นที่นะครับ ที่พรรคได้มีการสั่งการให้สสไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนเขาห่วงกังวลว่าเมื่อมีการปิดถนน ปิดเส้นทางรถไฟเนี่ยก็จะกระทบกับเรื่องการขนส่งสินค้าก็ดีรวมถึงราคาพืชเกษตรนะครับ สินค้าพืชผลต่างๆก็เสียหายอยากให้มีการดำเนินการในการที่จะมีการ ที่รัฐบาลจะมีมาตรการในการดูแลนะครับ เพื่อไม่กระทบกับการส่งสินค้า อันนี้ก็เป็นสิ่ง สะท้อนจากสมาชิก ซึ่งวันนี้ทางพรรคก็จะส่งรายละเอียดไปยังท่านนายกยิ่งลักษณ์รวมถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้หรือแม้แต่เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาได้รับผลกระทบน้อย นะครับ และก็สะท้อนมาจากนักท่องเที่ยว กับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวว่าได้ผลกระทบจากการที่มีการปิดถนน รวมถึงปิดเส้นทางรถไฟเนี่ยก็มีผลกระทบมากนะครับ ก็อยากให้มีรัฐบาลดำเนินการแก้ไข และก็ห่วงว่าจะมีการ ขยาย ผลโดยเฉพาะการที่จะมีการชุมนุมและก็ปิดถนนเพิ่มเติมในพื้นที่ภาคใต้ ก็อยากให้รัฐบาลมีมาตรการในการดูแลเรื่องนี้นะครับ ก็วันนี้คือสิ่งที่สะท้อนในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ก็ยังโอเค
ผมจบการประชุมของพรรคนะครับมา